สวัสดีครับ ขอฝากผลงานเพลงใหม่ โดยครูรุ่งทานตะวัน ห้องบันทึกเสียงน้องเบียร์สตูดิโอ ชื่อเพลงรักคน ตอแหล ขอฝากผลงานเพลงนี้ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามทาง YouTube ทาง Facebook ทาง LINE นะครับ ถ้าหากท่านมีจิตใจที่เมตตาที่จะช่วยเหลือให้ยอดวิวผมมันพุ่งนะครับ ท่านจงช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับห้องบันทึกเสียงของน้องเบียร์ธงชัยนะครับ ซึ่งเป็นห้องบันทึกเสียงที่มาตรฐานมากเลย และขอบคุณครูรุ่งนะครับ ที่เคยประพันธ์เพลงดังมาหลายเพลง อย่างเช่นเพลงหลงเสียงนาง หนุ่มอีสานแอวเหนือ แล้วก็ห้องนอนคนจนของสายัณห์สัญญา คนชื่อเดือน แต่ตอนนี้ท่านมาแต่งเพลงให้ผม รักคนตอแหล ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs>